เห็นไหม แล้วที่ที่เราเห็นอาคารใหญ่โตแต่เดิมคือท้องนา ถ้าสมัยก่อนก็คือชนบทแหละ เพราะอยู่ห่างจากใจกลางกรุงเทพเยอะพอสมควร แล้วก็โยนคำถามกลับไป คือจะไม่บอกนะ เวลาสอนเด็กรุ่นใหม่จะไม่บอกทั้งหมด ให้เขาคิด อ้าว ทำไมผู้เฒ่า เนี่ยคุณยายอาจารย์เนี่ย ท่านไม่ได้มีฐานะอะไรสังสังคมที่เราคิดว่าต้องคนแบบนี้เขาถึงจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แสดงว่าท่านจะต้องมีอะไรที่พิเศษ ให้เขาตั้งคำถาม แล้วก็บอกว่าไปลองหาคำตอบดูนะ วันนี้คงไม่ได้บอกทั้งหมด เวลาไม่พออย่างเงี้ยเนาะ โอ้ เนี่ยต้องอย่างนี้ เด็กรุ่นใหม่ต้องอย่างนี้ ให้เขา เขาก็จะคิดไง แล้วเขาหาแป๊บเดียวแหละ ไม่ถึงห้านาทีหรอก พิมพ์ Google นะ แต๊ก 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 Enter เข้าไป ข้อมูลปุ๊บ หมดเลย เออ ดีตรงนี้ในสมัยนี้เนาะ ก็ได้พาเข้าซูมมาอย่างนั้น พอผ่านวันนั้นไป มีภาพที่เป็นติดท็อปของในโลกออนไลน์เนาะ อ่ะดูภาพนี้ หลวงพี่ก็ไปดูใน Twitter นะ เขาก็ขึ้นภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็ลองไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆ ซึ่งเขาก็ไปเปรียบเทียบกับอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็มันเรื่องของเขาอะเนาะ แต่เขาก็เอาภาพนี้ขึ้นมา ก็ประมาณว่าประหลาดใจเช่นกัน อึ้งเหมือนกัน โห ขนาดนี้เลยเหรอที่ว่าพระธรรมกายจัดงาน